กช้าก็ด้วยมันจวนเวลากันลงไปอะเออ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 ว่าอีแม่ลวดคดแล้วของพี่เข้มกลัดละโอว่าแม่ลวดคดของพี่เข้มกลัด ว่ารักพี่อย่าตัดเชิงชาย
เออเอ้ยเฮ้ยยะหล่นเปะละมาให้พี่ตักปาก เฮ้ยยะหล่นเปะละมาให้พี่ตักปากติดนี่พอจูบพอจับละพอชื่น
แต่พอจูบพอจับแล้วพอชื่นใจ
ชาเจ้าเอ๋ยสวยเอ๋ยไม่น่ารักเลยและน่ากอดจังเลยนี่น่าหอมจังเลย
แม่เพลงเขาเป็นไรอ่ะ
อีกี้คน
นี่อะไรเนี่ย
เขาเขาต้องรีบดีดก่อนเนี่ยเดี๋ยวพอหกโมงปั๊บนะเขาดาวเลย
เขาไม่ได้ปัดแมงวันแมงหวีนี่ใช่ไหม
ผู้หญิงผู้ชายเขาเกริ่นแล้วนะคะเดี๋ยวมาฟังฝ่ายหญิงเกริ่นบ้างนะคะ
เอ้ย.